เราแค่ชอบฆ่า beat ไม่ได้ฆ่าใคร อยู่บ้านเราชิวๆเราปล่อย skill ให้มันได้ปลิวไป ชิลไปนี่ feel คนไทย วันนี้ที่มาเรามาเราไม่ได้มาเพื่อคิวใคร โย่อยากจะแรปให้ลง beat แต่ face to face กติกาเขาบอกให้ผมว่า no beat ในอดีตผมเคยหกล้มหัวเข่าถลอก แล้วก็มีคนถามว่าทำไมผมต้องอยู่ต่อคำตอบแม่งก็คงชีวิตทุกคนมันยังคงต้องไปอีกยับผมไม่ได้เป็นคนในวงการ แต่ผมยังเป็นหนึ่งคนที่ยืนหยัดอย่างทนทาน กูมาใช้ความ cool flow ทั้งสี่ฤดู เพื่อขยี้ศัตรูให้คุณเปิดช่อง ยี่สิบสี่ แล้วก็ดูช่อง two for you ที่แรปกูมีลูกเล่นก็เพราะกูชอบเล่นเป็นเพื่อนลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นเพราะจะทำให้เห็นว่าไม่ใช่แค่พูด เราเปิดให้โขกทำให้โยก และนี่ skill pure ๆ ไม่ได้หลอกผู้บริโภค แต่ทั้งโลกมีแค่กูคนเดียว ขอแค่ take เดียวเวจีเราเลียวกว่าเยอะ และที่ไหนเขาบอกว่าเฟี้ยวอย่างนี้เด็ดเฟี้ยวกว่าเยอะ เปิดประตูมาสู่โลกความจริงปล่อยคำของจองแล้วเปลี่ยนเป็นแรปให้ได้ยิน เปิดทีวีก็มีแต่ฆาตกรรมโกงกระจังแล้วมันก็กินกันจริง โทรศัพท์มึงอาจจะถูกดักฟังเพื่อนเดินที่ห้างมึงอาจจะถูกดักยิง อยู่ในยุคอำนาจนำความจริงคนมีความสามารถส่วนมากจะเริ่มดำดินยกแลบคุณแลบให้ความรู้สึกมันนำปล่อยกันกระทำมันสู้กับความชิงชังและบึงลำพันเชิญมึงไปนั่งพลำแล้วค่อยเปิดลำโพงเวลากูแลบให้ยิงฟัน แพ้หรือชนะกูสันติและรักจริง I don't give a F เอารักจริงทำให้คนได้รู้แล้วรักจริงสู้เต็มที่เหมือนกับเป็นนัดชิง ชาวบ้านชาวช่องแตกตื่นเพราะแลบกูลื่นทำพวกมึงกุ้มรักสันติแล้วก็รักสงบชอบตบดาวลุ่งให้หัวมันพุ่งซุบซิบหรือว่าซักไซซ่อนไว้ในใจให้พวกมึงซุ่มและเวทีรับรองว่าแสบและพร้อมจะ มึงเป็นกูแบกคำศัพท์มาแจกและ flow กู hot เหมือนแดดบ่ายแล้วที่ทำมึงเหงื่อแตกและพวกกูแสบและแตกต่างฟิตที่มันดูแปลกเด็กมันยังเอาเป็นแบบอย่างแหวกแหวกเหลือ flow กูเหลือแจกจ่ายเพลงมึงเพราะดีร้องเหมือนผู้ชายที่ขาดรัก ในแรปเกมมึงเหมือนลูกกวางที่หลงทางในดงพยัคฆ์หูไม่ได้ฝาดในเซ็ตหยาบมึงอ่อนหัด โทษทีขาดหุบปากไปเลยมาแล้วกูตบหน้าสัตว์ ไม่ควรอยู่ใกล้ไฟแช็กถ้าตัวมึงเปื้อนไปด้วยน้ำมันชัดตับก็ไม่ควรจะพูดถ้ามึงไม่ทำรอบนี้มัน battle rap มึงโดนกูแบล็กซะหน้าขมำอ่ะโย่ไม่ได้กะจะพูดให้แม่งอน กูอาจจะแก่กว่ามึงแต่เด็กกว่าพ่อมึงแน่นอน โย่กูมีทั้งป๊อปหมื่นปอนด์แกงพวกแม่งนะขี้โม้เพราะมีทั้งท็อปเป็นชอนเพราะมีทั้งท็อปเป็นชอนโย่เช็คหน่อยว่า act เปล่าโชว์มีรายการแรปกูถามหน่อยมึงแรปเปล่าทำมึงเน่าแล้วก็ทำมึงเศร้าพวกกูยิงแรปเล่นแล้วก็จับมึงเป็นเป้า เป่าพวกมึงกระจุยพีพีนี่ scene กู ส่วนตัวกูไม่ชอบคุยแต่ชอบเชือดไก่ให้ลิงดู แม่งตั้งตัวเองเป็นเทพอย่างซุยพวกมึงดู ขออนุญาตขาดสเลดสี่ถุง จากวันที่ก้าวมาพวกเราเริ่มเดินด้วยสองขา ปล่อยจิตใจให้ไปลอยบนท้องฟ้า ปล่อยให้ flow มันเลยไปอย่างช้าๆ อยู่กับวาจาอยากให้ feel ละลา flow จาก inside ทั้งสไลด์และ slow ไม่ใช่ผู้ร้ายแค่เอาดอกไม้ขึ้นมาโล This is พี ไอ พี Let me feel my soul.
Yeah กูเชื่อในเพลงที่อยู่ในซอกโคลนนักเลงตะเบงแล้วออกมาที่ซองโจรเธอบลำนั้นเลงเพลง Free my soul
Let me feel my soul, yeah, we gotta go.
กูเซฟสิ่งคือศิลปินมันไม่มีรูปทรงพวกมึงเก่งมาจากไหนอย่ารีบมาลูบคม No need to hide away stay with what you do. Put your hands up high. กูเชื่อและนายเพลงที่อยู่ในซอกโคลนนักเลงตะเบงแล้วออกมาจากซองโจรสะบัดลำนั้นเลงเพลง Free my soul. Hands up, hands up.
One two
กูยังไม่ตาย
กูบอกไปแล้วว่าอย่ามาขวางทางเปิด ไม่มีเวลามาเศร้ากับเรื่องเมื่อวานซืนก่อนร่างกายกูจะเป็นขี้เถ้าในกองฟืนปลายทางที่กูจะพุ่งไปเป้าหมายมันต้องเป็นเส้นชัย เส้นทางอีกไกลแต่ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะใจ ถ้าอยากพุ่งไปด้วยใจกูไม่กลัวสิ่งใด บนถนนยังซิ่งเพราะใจยังวิ่งเร่งไปเด็ พอได้พูดแล้วขึ้นขึ้น กูไม่สามารถอธิบายความเป็นเวจีมึงฟังได้อย่างชัดเจนแต่ flow กูมันลุกเป็นไฟทำให้รถวอร์ดเตรียมเปิดไซเรนไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์กูชัดเจนตั้งแต่หลังฉากยันหน้าฉากถึงกูจะไม่ใช่หมอฟันแต่รับรอง flow กูต้องทำพวกมึงอ้าปาก